สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับดิฉันอามินะคะ กับการอัปเดตข่าวสารแบ่งปันนะคะ ข่าวตลาดสินทรัพย์ดิจิตอลนะคะ ตลาดตอนนี้ก็กำลังแดงหลักหักนะคะ จากใจหลากหลายปัจจัยนะคะ โดยเฉพาะข่าวล่าสุดนะคะ มีการทวิตแบ่งปันในแพลตฟอร์ม X ณ ปัจจุบันนะคะ ว่าตอนนี้วาฬรายใหญ่ชำระบัญชีขายบิตคอยน์เทสินทรัพย์ดิจิตอลออกมานั่นเองนะคะ เพื่อเอากำไรก่อนสิ้นปีนะคะ นี่ก็เป็นกระแสข่าวล่าสุดบวกกับข่าวเศรษฐกิจรอบอาทิตย์ของอเมริกา มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆออกมาในเชิงลบด้วยนะคะ และก็ข่าวรอบโลกเดี๋ยวเราไปเกาะติดตามกันค่ะ ก่อนที่จะไปติดตามข่าวสารนะคะ ทุกๆวันนะคะ ใครชอบก็มาติดตามได้นะคะ ดิฉันจะมีการจัดทำเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้แบ่งปันเล่าเรื่องข่าวนะคะ และในการแบ่งปันทุกคลิปนะคะ ก็จะนำเหรียญที่อยู่ในกระแสนะคะ เอามาแบ่งปันด้วยนะคะ รวมถึงเหรียญที่ดิฉันลงทุนนะคะ ก็จะมาเล่าข่าวด้วยนะคะ เป็นการแบ่งปันเพื่อนๆนักลงทุนด้วยกันค่ะฉะนั้นค่ะทุกคลิปที่จะทำนะคะ ไม่ใช่คำแนะนำในในการลงทุนนะคะ และไม่ได้ชี้ชวนให้เพื่อนๆต้องไปลงทุนตามนะคะ สิ่งสำคัญการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลทุกตลาดนะคะ ในตลาดสินทรัพย์คริปโตเคอเรนซีก็ถือว่าเป็นตลาดความเสี่ยงที่สูงที่สุดนะคะ ฉะนั้นก่อนที่เราจะเข้ามาตัดสินใจในการลงทุนก็อย่าลืม สาม ข้อนี้เสมอคือความรู้บริหารจัดการทางการเงินและที่สำคัญอย่าเชื่อนักวิเคราะห์หรืออย่าเชื่อบุคคลอื่น เราจะต้องไปทำการบ้านด้วยตัวเองนะคะ เรามาดูข่าวล่าสุดเลยค่ะนะคะ แม้ตลาดจะผันผวนทุบลงมาอย่างหนักอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เดือนที่แล้วค่ะนะคะ ปลาวาฬรายใหญ่ๆชำระบัญชีนะคะ เราอาจจะเคยได้ยินรายย่อยรายเล็กๆนะคะ ถูกชำระบัญชี แต่ตอนนี้ข่าวออกมาบอกว่ารายใหญ่ค่ะ ถูกชำระบัญชีนะคะ แต่สำหรับไมเคิลเทเลอร์นะคะ ถ้าเรียกชื่อเขาผิดขออภัยเนาะ จำชื่อไม่ค่อยได้สักทีนะคะ นะคะ ตามภาพเลยค่ะ ที่ดิฉันแบ่งปันอยู่นี้นะคะ เขากับสวนกระแสค่ะ ระดมทุนค่ะนะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ เขาระดมทุนและก็ซื้อบิตคอยน์อย่างต่อเนื่อง จนเขาต้องประกาศหยุดซื้อไปก่อนนะคะ ไม่อย่างนั้นอาจจะทำให้เกิดฟองสบู่แตกได้นะคะ ก็หยุดนะคะ เห็นเขาหยุดนะซื้อนะคะ ประมาณเดือนที่แล้วนะคะ หยุดไปหนึ่งเดือนนะคะ กันยาก็ประกาศว่าหยุดซื้อไปก่อน แต่ตอนนี้ค่ะมีการเคลื่อนไหวล่าสุดเลยวันนะคะ เอ่อ เคลื่อนไหวช่วงนะคะ ช่วง สิบหก ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ ก็พูดง่ายๆคือช่วงของเวลาอเมริกาเมื่อวานนั้นนั่นเองนะคะ มีการมีการเคลื่อนไหวในทวิตของเขาเองด้วยนะคะ แล้วก็ข่าวข่าวสารนะคะ ก็คือตอนนี้เขาเริ่มระดมทุนนะคะ แต่ข่าวนี้เป็นการระดมทุนในโซนยุโรปไม่ใช่ของอเมริกานะคะ เนื่องจากเขามีหุ้นนะตลาดนะคะ อยู่ในตลาดอเมริกา ตอนนี้ค่ะก็นะคะ เขากำลัง ทุนนะคะ เป็นหุ้นบุริมสิทธิ์ถาวรนะคะ เป็นการกำหนดราคานะคะ เป็นยุ นะคะ เป็นยูโรนะคะ ตัวแรกโดยเสนอขายหุ้นอยู่ที่ สามจุดห้า ล้านหุ้นในราคาของยูโรนะคะ หนึ่งร้อย ยูโรนั่นเองต่อหุ้นค่ะ นั่นหมายความว่าตอนนี้กระจายออกไปในโซนยุโรปแล้ว อเมริกาน่าจะเต็มไปหมดแล้วหรือเปล่านะคะ พร้อมกับเงินปันผลนะคะ ประจำปี หนึ่งร้อย ขออภัย สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รายได้จะนำไปซื้อบิตคอยน์ นี่ก็คือแผนการตลาดล่าสุดของไมเคิลอีกแล้วนะคะ ของไมเคิลนะคะ ถ้าเรียกชื่อผิดยังไงก็ขอเน้นย้ำเนาะ จำชื่อไม่ค่อยได้จริงๆค่ะนะคะ อ่ะ แต่ก็อยากจะเล่าและแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ โอ้โหนะคะ เขาอาจจะมองเห็นนั่นเองว่าตลาดอาจจะนะคะ ย่อลงอีกนะคะ ฉะนั้นก็ต้องเตรียมแผนเก็บเงินนะ หาเงินนะคะ เขาเรียกว่าระดมทุนในการซื้อบิตคอยน์ที่จะย่อลึกนะคะ ดิฉันก็ติดตามนักวิเคราะห์ต่างๆว่าอาจจะย่อลึกถ้าทะลุ หนึ่งแสน ไปนะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะ มีการแบ่งปันในแพลตฟอร์ม X ค่อนข้างเยอะว่ามีเกณฑ์มีโอกาสจะนะคะ ย่อลึกได้นะคะ ถ้าย่อลึกนะคะ ตอนนี้ค่ะ ปลา ปลาวาฬที่รีบขายเพื่ออะไร เพื่อมารอเก็บ ถ้ามันรอดย่อลึกค่ะนะคะ ก็มีคนส่วนหนึ่งก็ขายออกไปก่อน เป็นกลยุทธ์การลงทุนค่ะ ขายเพื่อมาเก็บด้านล่างนั่นเองนะคะ แต่สำหรับดิฉันก็ ดี ซี เอ อย่างต่อเนื่องค่ะนะคะ ไม่ขายค่ะนะ ขายช่วงมันขึ้นค่ะนะคะ ช่วงที่มันขึ้นครั้งใหญ่ไปแล้วนะคะ อ่า ตอนนี้ก็ทยอย ดี ซี เอ มาดูข่าวล่าสุดนะคะของ ทวิตนะคะ ของแพลตฟอร์ม X นะคะ ของปลาวาฬกรุ๊ปค่ะ ดิฉันก็ติดตามปลาวาฬกรุ๊ปอยู่นะคะ เขาก็จะแบ่งปันนะคะ เก็บข่าวสารเกี่ยวกับปลาวาฬรายใหญ่ๆนั่นเอง เขาก็มีการทวิตว่าตอนนี้ประธานาธิบดีกล่าวว่าเขาสน เขาสนใจเพียงอย่างเดียวตอนนี้ค่ะ ก็คือ ทรัมป์สนใจว่าเบอร์หนึ่งใน ด้านคริปโตต้องเป็นใครอ่ะ นะคะ พูดง่ายๆเขาต้องการให้อเมริกาเป็นเบอร์หนึ่งในคริปโตจะเป็นได้หรือไม่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ค่ะนะคะอารมณ์นักลงทุนร่วงลงมาอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เทคนิคในการลงทุนของดิฉันนะคะ สิ่งหนึ่งที่ดิฉันยึดมาเลยค่ะ ดิฉันไม่ได้ซื้อสเปะสปะ เพราะประสบการณ์เคยเป็นนักเทรด เคยซื้อแบบ ไม่มีความรู้แล้วติดดอย ดิฉันเองนะคะ ก็เริ่มเปลี่ยนวิธีกลยุทธ์การลงทุนนะ อยากจะแชร์เพื่อนๆ หนึ่งในวิธีกลยุทธ์ในการลงทุนของดิฉันก็คือดูอารมณ์นักลงทุนโดยอาศัยเครื่องมือ คือ Fear and Greed นะคะ ก็คือดูนะคะ ดูอารมณ์นักลงทุนผ่านแพลตฟอร์มนี้ค่ะค่ะ ก็คือดูว่านะตอนนี้อารมณ์นักลงทุนต่ำกว่า ยี่สิบ แล้วหรือยัง แต่ ยี่สิบ ลงมาดิฉันก็จะเริ่มเข้าไป ดี ซี เอ ค่ะนะคะ และเวลาดิฉันจะตัดสินใจขายดิฉันก็ดูว่าตั้งแต่ แปดสิบ ขึ้นไปค่ะ อารมณ์โลภคนตั้งแต่ แปดสิบ ขึ้นไป ก็เริ่มทยอยขายค่ะ นี่ก็เป็นกลยุทธ์ที่ศึกษามาจากรุ่นพี่นะคะ หรือนะผู้ประสบความสำเร็จเขาแชร์กันไว้นั่นเองนะคะ ฉะนั้นจังหวะนี้ค่ะนะคะ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ อารมณ์ของนักลงทุนนะคะ ก็กำลังจะต่ำกว่า ยี่สิบ นะ ถ้าเรามองวางแผนอยากจะสะสมหรือเก็บของก็ลองไปพิจารณาดูนะคะเพื่อนลองศึกษานะคะ แพลตฟอร์มนี้เอานะคะ ในเรื่องของอารมณ์นะคะ ดูว่าอารมณ์เขาอยู่ระดับไหน สำหรับดิฉันค่ะ ถ้าต่ำกว่า ยี่สิบ ก็จะเริ่ม ดี ซี เอ ค่ะ ไม่ได้ซื้อตุ้มหนึ่งนะคะ แต่จะใช้หลัก ดี ซี เอ เอานะคะ แต่ ดี ซี เอ อาจจะไม้ใหญ่หน่อยนะคะ อ่า นี่ก็เป็นเทคนิคการลงทุนค่ะ เพราะตอนนี้อารมณ์นักลงทุนก็อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด มาดูการแบ่งปันทวิตนะ เหรียญน้องใหม่นะ เมื่อวานทำคลิปไป ซีซี่ทวิตเหรียญน้องใหม่ หนึ่งเหรียญ วันนี้ค่ะ ช่วง ยี่สิบสาม ชั่วโมงก็มีการทวิตอีกนะ เป็นเหรียญมินเหรียญใหม่เช่นเดียวกัน แต่ว่ายังไม่ได้เข้ากระดานเทรดค่ะนะคะ กำลังเตรียม list เข้า Binance แต่ยังไม่เข้านะคะ เหรียญนี้ยังไม่เข้ากระดานเทรดนะคะ เป็นเหรียญน้องใหม่นะคะ ตอนนี้ ซีซี่ทวิตเองเลยว่าเหรียญนี้เป็นของใครนะคะ เหรียญนี้นะมันเหมือนกับนะคะ การทวิตของเขาเนี่ยก็เป็นที่จับตาของของคนนั่นเอง เพราะเหรียญที่เขาไปเก็บและซื้อเองเขาทวิตทำให้ราคาเหรียญพุ่งมาติด top นะ ตอนนี้เขาพุ่งมาติด top หนึ่งร้อยด้วยนะคะ เหรียญนั้นนะคะ เพิ่งเข้าตลาดมาเลยนะคะ เพิ่งเข้ามาได้เดือนสองเดือนเองนะคะ แค่ทวิตของเขาทำให้เหรียญนั้นค่ะพุ่งมาติด top หนึ่งร้อยได้นะคะ มาแตะ หนึ่งพัน billion ได้ และยอดเทรดเป็นหลักพัน billion เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญน้องใหม่ค่ะ แต่ยังไม่ได้เข้ากระดานเทรดนะคะ ดิฉันก็เข้าไปดูใน อ่า ในส่วนของนะคะ ในส่วนของคริปโตนะคะ ก็คือตลาดนี้นะคะ ก็ปรากฏว่าไม่มีโชว์อยู่ในตลาดนี้นะคะ ก็คือยังไม่ได้เข้านะคะ ยังไม่ได้เข้าตลาดนั่นเอง มูลค่ายังไม่เยอะนะคะ ก็ต้องจับตาดูนะคะ เหรียญนี้น่าจะถูกสร้างที่ Binance หรือเปล่านะคะ ดิฉันก็นำมาแบ่งปันกับเหรียญนี้ ก็ถือว่าเป็นการแชร์เหรียญอะไรที่เป็นกระแสหรือมีคนทวิตพูดถึงเยอะ ดิฉันจะเอามาประกอบในการเล่าข่าว แต่ยังไงก็แล้วแต่คลิปนี้ไม่ได้แนะนำให้เพื่อนๆต้องไปซื้อตามการทวิตของ ซีซี่ หรือบุคคลที่ดิฉันนำเอามาพูดนะคะ มันเพียงแค่เป็นกระแสในทวิตนะในแพลตฟอร์ม X เท่านั้นนะคะ ฉะนั้นค่ะทุกคลิปทุกนะทุกคลิปนะคะที่ดิฉันหยิบยกเหรียญที่มีการทวิตเยอะเพื่อนๆต้องไปใช้วิจารณญาณด้วยตัวเองนะคะ ไม่ใช่แนะนำในการลงทุนนะคะ มาดูต่อค่ะนะคะข่าว Coinbase นะคะนะคะก็ ให้ ข่าวนะคะในช่วงที่ผ่านมาค่ะในช่วง สิบเอ็ด ชั่วโมงที่ผ่านมาเขาก็ให้ข่าว ซี เอ็น บี ซี นะคะเขาก็พูดถึงร่างกฎหมายนะคะเขาติดตามกฎหมายคริปโตอยู่เขาต้องการให้นะคะคริปโตในสหรัฐอเมริกามีความชัดเจนข้อกฎหมายชัดเจนจะได้มา จะได้ไม่มีการเถียงกันนะคะพูดง่ายๆข่าวที่ดิฉันติดตามเสมอคืออยากให้กฎหมายมันออกมาให้ชัดเจนเพราะอะไรนะคะอนาคตข้างหน้าถ้าพัมไม่อยู่กฎหมายนี้ไม่คลอดขึ้นมานะคะตลาดคริปโตก็อาจจะคาราคาซังเหมือนเดิมอีกนะคะอ่าหรืออาจจะมีการเปลี่ยนเกมอีกนะคะฉะนั้นกฎหมายตัวนี้นะคะเขาก็พยายามที่จะให้มันจบในยุคของทรัมป์ออกมาให้เสร็จนั่นเองนะคะนี่ก็คือเป็นเนื้อหาข่าวที่เขาบอกว่าร่างกฎหมายโครงสร้างตลาดคริปโตบิตคอยน์กำลังจะผ่านนะคะในในเนื้อหาข่าวนี้นะคะที่เขาให้สัมภาษณ์ไว้ค่ะมาดูข่าวอื่นต่อนะคะข่าวนี้ก็เป็นข่าวนะคะของทอมลีนะคะกล่าวว่าเดือนตุลาคือการชำระบัญชีครั้งใหญ่ที่สุดนะคะในประวัติศาสตร์ของสกุลเงินดิจิตอลนะคะในช่วงเดือนตุลาที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าคนเล่นลองปรากฏว่านะคะถูกชำระบัญชีหมดเลยนะคะก็ทำให้พอร์ตแตกและก็ส่วนใหญ่ก็เป็นรายย่อยเยอะด้วยเช่นเดียวกันนะคะในช่วงตุลาที่ผ่านมาและเดือนนี้นะคะเข้าพฤศจิกายังชำระบัญชีต่อเนื่องแต่เป็นรายใหญ่ค่ะเขามีการคาดการณ์นะคะคุณลีเขาบอกว่านะคะประวัติศาสตร์ดิจิตอลเนี่ยนะคะที่มีการชำระบัญชีครั้งนี้ถือว่าลงนะคะเขาเรียกว่าชำระนะคะแล้วลงลึกมากนะคะก็คือชำระบัญชีเนี่ยนะคะที่นะคะค่อนข้างสูงกว่าครั้งก่อนและเขาก็คาดการณ์บิตคอยน์ก่อนสิ้นปีนี้นะคะจะแตะที่แสนห้าจนถึงสองแสนโอ้โหกาวมากเลยนะคะข่าวนี้ถือว่ากาวมากถ้าเป็นไปตามที่เขาพูดนะคะก็ตลาดอาจจะคึกคื้นคนที่รอคอยมานานนะคะก็อาจจะเป็นจังหวะที่จะได้ขายสักทีนะคะสำหรับคนที่รอนะคะกับนะคะอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนนะคะของตลาดก็ได้นะคะทั้งกฎหมายและก็การพุ่งครั้งใหญ่นะคะว่าจบรอบแล้วหรือยังเพราะอะไรมีนักวิเคราะห์ตีความหรือให้ความคิดเห็นแตกต่างกันกลุ่มหนึ่งบอกว่ารอบของ บิตคอยน์รอบของตลาดคริปโตจบแล้วอีกกลุ่มหนึ่งบอกว่ายังไม่ถึงเลยจะจบได้ไงส่วนอีกกลุ่มหนึ่งมันไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วนะคะมันพักตัวแล้วมีสามความเห็นเลยนะคะมาดูข่าวนี้ค่ะข่าวนี้บอกว่าวาฬคริปโตที่ทำเงินได้สองร้อยล้านเหรียญจากการล่มสลายในเดือนตุลาค่ะ เพิ่งเปิดสถานะ long ใน Bitcoin และ Ethereum ค่ะที่มูลค่า ห้าสิบห้า ล้านค่ะนะคะเนื่องจากเมื่อเดือนตุลาค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่ามีการชำระบัญชีปลาวาฬรายย่อยก็เยอะ ฉะนั้นค่ะที่เขาชำระบัญชีส่วนหนึ่งก็เตรียมมาเก็บมาซื้อช่วงที่ย่อลึกๆหรือกำลังย่ออยู่ตอนนี้ด้วยค่ะ นี่ก็เป็นข่าวของ Cointelegram ค่ะที่นะคะเจาะติดตามปลาวาฬนั่นเองว่าปลาวาฬกำลังเตรียมเงินเพื่อเก็บของนะเก็บเก็บของนั่นเองนะคะในช่วงที่ตลาดในเดือนนี้อาจจะลงอีกอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะมาดูค่ะตลาดแดงห่ำนะคะตอนนี้มาดูนะคะในช่วงที่ผ่านมาบิตในนะคะ Market Cap ค่ะนะคะปรากฏว่านะคะ Market Cap เนี่ยตลาดคริปโตนะคะก็ร่วงไป สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ Bitcoin เนี่ย สามจุดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ Ethereum หกจุด หกจุดสองเก้า นะคะ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะขนาดเหรียญ ยู เอส ดี ที ค่ะยังหลุด peg หนึ่งดอลลาร์เลยนะคะนะหลุด peg หนึ่งดอลลาร์ไป ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อาร์ พี ค่ะนะคะลบอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ Solana อ่า Solana นะคะลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่ะนี่คือเหรียญใหญ่ๆ Binance แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะเหรียญใหญ่ยังลบเยอะเลยนะคะเหรียญอื่นๆไม่ต้องห่วงเลยนะคะส่วน Bitcoin นะคะก็ถือว่าย่อคราวที่แล้วอ่ะอยู่ที่แสนสองพันตอนนี้ยังไม่ถึงแสนสองพันนะคะสำหรับ Bitcoin เรามาดูราคาล่าสุดของ Bitcoin กันสักเล็กน้อยราคาล่าสุดของ Bitcoin ในกระดานเทรด Binance นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พันยี่สิบเอ็ด นะคะถ้าเป็นกระดาน Binance นะคะถ้าเป็นของ Coin Market Cap อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พันสี่สิบห้า Ethereum อยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะ อี ที เอช นะคะหลุดหลุดหลุดเมกเอ่อเขาเรียกว่าหลุดหลุดหลุดไปแล้วนะคะหลุดหนึ่งดอลลาร์ไปแล้วอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้าเก้าแปด นะคะส่วน เอ็กซ์ อาร์ พี อยู่ที่ สองจุดสองหกหนึ่ง ดอลลาร์นะคะ Binance อยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบสามจุดหนึ่งศูนย์ นะคะซาโซโซลาน่านะคะขออภัยเรียกชื่อผิดหนึ่งร้อยหกสิบค่ะนะคะ Dogecoin เหรียญกลุ่มน้องมินนะคะ ศูนย์จุดหนึ่งหก นะคะอ่าและก็นะคะชิบะนะคะก็หลุดมาแล้วค่ะมาที่ ศูนย์ห้า ตัว แปดเก้าเก้าหก นะคะก็มีเหรียญอื่นอื่นๆอีกนะคะเหรียญเปเป้ก็ร่วงมาอีกนะคะต่อเนื่องจากเมื่อวานเลยนะคะมาที่ ศูนย์ห้า ตัว ห้าพันหกร้อยแปด สิบสอง นะคะ กลุ่มเหรียญมินนะคะ แล้วก็ที่ดิฉันทำข่าวไปเมื่อวานเป็นเหรียญน้องใหม่และมาแรงนะคะ เป็นแพลตฟอร์มสร้างเหรียญมินนั่นเองนะคะ และกำลังมาแรงตอนนี้ก็ย่ออย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ย่ออย่างต่อเนื่องเลยนะคะ จากเดิมเคยขึ้นไปอย่างแรงเลยนะคะ เหลือนะคะไปศูนย์สองตัวนะคะ แปดกว่านะคะ ตอนนี้ก็ย่อลงมาอีก ดิฉันก็รอลุ้นว่าจะ ลบเพิ่มศูนย์มาอีกหนึ่งตัวไหม ถ้าเพิ่มก็จะเข้าไปเก็บสะสมเหมือนกัน คลิปนี้ไม่ได้แนะนำในการลงทุนนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะอ่ะนี่ก็คือเหรียญน้องใหม่ค่ะ ก็รอจังหวะนะคะ ใครที่มองเห็นเป็นโอกาส ในช่วงที่คนกลัวก็ลองบริหารความเสี่ยงตัวเองดูนะคะ หาเงินที่เย็นที่สุดค่ะ ดีกว่าเราเล่นหวยค่ะนะคะ เรามองว่ามันเสี่ยงแต่เราเอาเงินไปเล่นหวยอาจจะศูนย์เลย แต่เอาเงินตรงเนี้ยที่เราเล่นหวยหรือเงินที่ อ่าที่เรานะคะเย็นนะคะ เงินที่เรา ยอมความเสี่ยงได้ ลองมาหาเหรียญที่นะคะ เรารับความเสี่ยงได้ค่ะ มาซื้อมันค่ะ แค่รอให้เป็นแค่นั้นเองนะคะ ศึกษามันก่อนค่ะ อย่าลืมนะคะ ความรู้สำคัญศึกษามันก่อนก่อนที่เราจะซื้อนะคะ และอย่าเชื่อ นักวิเคราะห์ อย่าเชื่อคนทำข่าวด้วยค่ะ อย่างดิฉันก็อย่าเชื่อค่ะ คุณต้องไปทำการบ้านด้วยตัวเองค่ะ นี่คือกลุ่มเหรียญ นะที่อยู่ในกระแสนะคะ แล้วก็ดาวมีอื่นๆอีกนะคะ แต่ดิฉัน นะคะไม่ได้พูดถึงนะคะ พูดเฉพาะที่นะคะอ่าปลาวาฬตัวใหญ่ๆเล่นกันค่ะนะคะปลาวาฬเล่นกันค่ะดิฉันก็จะมาทำข่าวค่ะที่มันขึ้นแรงๆค่ะ มาดูนะคะบิตคอยน์มาดูข่าวอื่นต่อนะคะ อ่าตอนนี้แดงละนำเลยนะคะ แต่แปลกมากเลยค่ะ ตลาดคริปโตเคอเรนซีแดงแต่หุ้นกับเขียวค่ะ หุ้นตอนนี้นะคะ ดาวโจนส์ขึ้นไปแตะ สี่หมื่นเจ็ดพัน สี่หมื่นแปดพัน แล้วนะคะ แล้วก็ย่อลงมานะคะ ก็ขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับตลาดหุ้นนะคะ มีขึ้นแล้วก็ย่อขึ้นแล้วก็ย่อนะคะ จาก นะคะในปีที่แล้วค่ะดาวโจนส์อยู่ที่ นะคะ สามหมื่น สามหมื่นสองพัน นะคะ ขึ้นต่อเนื่องจนปัจจุบันล่าสุด สี่หมื่นสามพัน นะคะ เอ้ยขออภัย สี่หมื่นเจ็ดพัน ล่าสุดค่ะ นั่นคือตลาดหุ้นอเมริกานะคะ การลงทุนเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ เพื่อนเราต้องกระจายความเสี่ยงไปหลากหลายสินทรัพย์ค่ะ อย่าอยู่เฉพาะสินทรัพย์คริปโตอย่างเดียวค่ะ อย่างดิฉันเองก็กระจายไปในกลุ่มของหุ้นด้วยนะคะ ทั้งหุ้นไทยหุ้นอเมริกานะคะ ก็นะคะมันจะช่วยลดความเสี่ยงเราได้นั่นเองนะคะ มาต่อค่ะนะคะ ข่าวล่าสุดนะคะ หนึ่งจุดสอง billion ค่ะ ก็คือเงินโอ้โห billion เลยถูกชำระบัญชีในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา เหตุผลที่ทำไม บิตคอยน์นะตลาดคริปโตร่วงอย่างแรงในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ในเดือนนี้เลยต้นเดือนพฤศจิกาเลยก็คือรายใหญ่ถูกชำระบัญชีค่ะนะคะ นี่ก็คือข้อมูลจาก CoinMarketCap รายงานค่ะว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา หน หนึ่งจุดสอง billion ค่ะมีการชำระบัญชีนะคะที่ผ่านมาท่ามกลางราคาบิตคอยน์ที่ร่วงลงมาเหลือ หนึ่งแสนห้าพัน และอีทูเรียมที่ราคาต่ำสุดในรอบ สาม เดือน คือ สามพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมูลค่า หกร้อย ล้านหายไปภายในเวลาเพียงชั่วโมงเดียวนะคะ นี่คือเหตุสาเหตุหลักเลยที่ราคาร่วงตั้งแต่เมื่อวานเวลาของอเมริกาต่อเนื่องจนเวลาของประเทศไทยตอนนี้ค่ะ ที่ดิฉันทำข่าวอยู่ก็ยังคงดาวลงอย่างต่อเนื่องค่ะ ดิฉันก็รอจังหวะหาจุดเข้าอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ใช้หลัก ดี ซี เอ แบ่งไม้เอาค่ะ มันอาจจะร่วงต่ออีกนะคะ มาดูข่าวนี้ก็เป็นข่าวเดียวกันอีกบอกว่ามูลค่าการซื้อขายระยะยาวของคริปโตนะคะ พูดง่ายคนที่เขาซื้อเล่นลองไว้ค่ะนะคะ ถือถือยาวไว้ปรากฏว่าขายกันค่ะนะคะ ก็คือนะคะประมาณหนึ่งนะคะ ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านค่ะ ถูกชำระบัญชีในช่วง หกสิบ นาทีที่ผ่านมากัน นี่ก็คือข่าวของวาฬ Insider นะคะ ก็รายงานนะคะ ใน Twitter ว่าปลาวาฬรายใหญ่นะคะ สายถือที่ถือระยะยาวกับถูกชำระบัญชีก็คือมีการเทขายนั่นเองนะคะ และช่วงที่มีการเทขายค่ะ ก็มีกระแสทวิตข่าวออกมาของทรัมป์อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันกับช่วงตลาดดาวลง ประธานประธานาธิบดีของทรัมป์กล่าวว่าจีนกำลังเป็นผู้ยิ่งใหญ่มากในด้านคริปโตนะคะ ตลาดกำลังแดงปรากฏว่า อ้าว บิตนะคะ จีนก็มีขายในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมา และก็มีข่าวนะ แต่ไม่ใช่เป็นข่าวทางการนะคะ ว่าจีนแอบเก็บสะสมอยู่หรือเปล่านะคะ เป็นข่าวแบบไม่เป็นทางการนั่นเองนะคะ มาดูซีซี่บ้าง ซีซี่ก็ทวิตหลังจากราคามาร่วงอย่างต่อเนื่องนะคะ เขาก็บอกว่าช่วงนี้มีข่าวลบๆเยอะเลยเกี่ยวกับตลาดนะคะ นักลงทุนเนี่ยให้ศึกษาข้อมูลดีๆ อย่าเพิ่งเชื่อข่าวนะคะ ทวิตนะ ทวิตของซีซี่ก็สรุปประมาณนี้ให้ถืออ่ะถือและเช็คข่าวดีๆก่อนนะคะ นี่คือข่าวของเขาเขาบอกว่ามีฟัน เอฟ ยู ดี แบบสุ่มมากมายในตลาดผู้คนมีความเจ็บปวดกระวนกระวาย และวิตกกังวลวาฬกำลังเข้ามาโจมตีทำให้เกิดฟันนะคะ เอฟ ยู ดี มากขึ้นและหากำไรจากมันก็พูดพูดง่ายๆคือมันมีข่าวลบเราอาจจะมองที่เป็นข่าวลบเนี่ยมองหาโอกาสเพื่อทำกำไรกับมันก็คือจุดเข้าซื้ออาจจะเป็นจังหวะดีที่ข่าวลบมาเรามองเป็นโอกาสหา จุดเข้านั่นเองนะคะ เรียนรู้ที่จะตรวจสอบตรวจสอบกับแหล่งข้อมูลอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับข่าวนั้นด้วยนะคะ นี่ก็คือคำเตือนของ ซี ซี ค่ะ เมื่อไรมีข่าวลบเมื่อไรตลาดกำลังแดงนะคะ ซี ซี เขามักจะทวิต ซึ่งดิฉันก็ติดตามอยู่นะคะอ่ะนี่ก็คืออารมณ์นักลงทุนนะคะ ที่ดิฉันแบ่งปันนะคะ ก็มีการแชร์ทวิตของพัมค่อนข้างเยอะ ฉันสนใจแค่สิ่งเดียวนะคะ พัมเขาได้ทวิตหลังจากตลาดย่อลงอย่างหนักต่อเนื่องนะคะ นี่เป็นข่าวที่มีการไปสัมภาษณ์ช่วง ยี่สิบสาม ชั่วโมงที่ผ่านมา เขาบอกว่าฉันสนใจแค่สิ่งเดียวคือเราจะเป็นอันดับหนึ่งในด้านคริปโตนะคะเขาทวิตนะคะให้สัมภาษณ์นั่นเองว่าจีนกำลังพยายามจะเป็นที่หนึ่งของตลาดคริปโตหรือเปล่านะคะและเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเขาจะต้องทำให้นะคะอเมริกาเป็นที่หนึ่งค่ะ นี่ก็คือเนื้อหาข่าวนะคะที่มีการแบ่งปันเยอะมากนะคะ ส่วนบทวิเคราะห์นี้ค่ะของวานกรุ๊ปนะคะวานกรุ๊ปเขามีการวิเคราะห์ว่าโอกาสที่บิตคอยน์จะตกลงมาต่ำกว่า หนึ่งแสน ดอลลาร์ในเดือนนี้เพิ่มขึ้น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะบนนะคะบนพออ่า Polymarket นะคะเป็นข้อมูลที่เขาแบ่งปันไว้ในทวิตนะคะว่ามันมีโอกาสสูงนะถ้ามันยังลงแบบอย่างต่อเนื่องและมีการชำระบัญชีอย่างต่อเนื่องมีโอกาสที่อาจจะทุบลงไปนะคะพอพอมันมีการชำระบัญชีมันก็ทำให้รายย่อยกลัวไปด้วยกลัวไปด้วยและก็อาจจะทำให้ราคาทุบลงไปต่อนั่นเองอาจจะทะลุแสนได้นะคะนี่ก็คืออารมณ์ของนักลงทุนณตอนนี้ค่ะนะคะหลังจากอ่านะคะหลังจากมีการชำระบัญชีช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานั่นเองนะคะสำหรับข่าวสารวันนี้ค่ะก็คงจะมาเล่าข่าวแบ่งปันสถานการณ์ตลาดเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนแชร์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะมันมีการชำระบัญชีอะไรมันทำให้ตลาดกลัวกันขนาดนั้นฉะนั้นในเดือนนี้ต้องตามต่อว่ามันจะยังดาวต่อมันเปลี่ยนนะคะเขาเรียกว่าเปลี่ยนเกมใหม่หรือเปล่านะสถิติปีก่อนๆพฤศจิกาจะต้องไฮหรือกระทิงแต่ปรากฏว่าพฤศจิกาเดือนก็นะคะก็มีซะแล้วนะคะมีการชำระบัญชีซะแล้วนะคะฉะนั้นก็ต้องดูต่อเลยว่ามันจะชำระบัญชีแล้วทำให้คนกลัวมีข่าวลบอย่างต่อเนื่องราคามันจะร่วงลึกขนาดไหนนะคะก็ต้องตามต่อสำหรับคลิปนี้ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะคลิปนี้ไม่ใช่แนะนำในการลงทุนการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะอย่าลืมบริหารเงินดีๆนะคะสำหรับอ่าข่าววันนี้ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนค่ะสวัสดี